นานมาแล้ว ณ ภูเขาตั่นเวียนที่งดงามในเวียดนาม มีน้ำตกศักดิ์สิทธิ์ที่โอบล้อมด้วยผืนป่าหนาแน่น และสายลมเย็นชื่นใจ น้ำตกนั้นไม่ใช่เพียงแต่ไหลลงมาด้วยเสียงกระทบหินก้องกังวานเท่านั้น หากยังเป็นที่สถิตของนางฟ้าผู้พิทักษ์ธรรมชาติชื่อว่าทิเม่ นางฟ้าผู้มีปีกสีขาวระยิบระยับ ดุจแสงดาวที่สะท้อนในน้ำใส ทิเม่รักและดูแลน้ำตกนี้ด้วยใจอันอ่อนโยน เธอเป็นเสมือนแม่ของภูเขาและป่าไม้รอบๆนั้น วันหนึ่ง ในหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ภูเขาตั่นเวียน มีเด็กชายชื่อตัน ผู้มีหัวใจโอบอ้อมอารีและใฝ่รู้ ตันมักจะออกไปเล่นในป่า เดินตามลำธารและชมความสวยงามของธรรมชาติรอบตัว วันนั้น ขณะที่ตันเดินอยู่ใกล้ๆน้ำตก ทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงร้องเรียกเบาๆ เหมือนขอความช่วยเหลือจากน้ำตก ซึ่งเต็มไปด้วยพลังชีวิตที่เริ่มอ่อนแรง เหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้น มีพายุลมแรงพัดเข้ามาทำให้ป่ารอบน้ำตกสั่นสะเทือน และน้ำตกน้ำใสเริ่มหม่นหมอง ทิเม่ปรากฏตัวออกมา พร้อมกับบอกตันถึงความลับอันยิ่งใหญ่ที่ต้องการความช่วยเหลือจากเด็กชายผู้มีจิตใจเมตตาและกล้าหาญเพื่อออกเดินทางตามหาพืชวิเศษ ที่จะช่วยฟื้นฟูพลังของน้ำตกให้กลับคืนมาอีกครั้ง เสียงโหมกระหน่ำของลมในป่าภูเขาตั่นเวียนทำให้ต้นไม้พลิ้วไหว และสัตว์ป่าน้อยใหญ่ต่างส่งเสียงกันไปทั่ว ทว่าก็ยังมีความเงียบสงบซ่อนอยู่ในอ้อมกอดของธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ ตันเป็นเด็กชายจากหมู่บ้านเล็กๆ ที่บ้านของเขาตั้งอยู่ระหว่างแปลงนาข้าวเหนียวและสวนผลไม้ท้องถิ่น ตันมีความสนิทสนมกับคนในหมู่บ้านและรักธรรมชาติ จิตใจอ่อนโยนและมีความกล้าหาญอย่างลึกซึ้ง วันหนึ่ง หลังจากที่ได้ยินเสียงร้องของน้ำตก ทิเม่ นางฟ้าผู้พิทักษ์น้ำตก ได้พูดกับตันด้วยเสียงอ่อนหวานว่า พืชวิเศษ ซึ่งเติบโตในใจกลางป่าลึก จะช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตของน้ำตกได้ แต่การตามหาพืชวิเศษนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ตันต้องเดินทางผ่านป่าทึบที่เต็มไปด้วยสิ่งมหัศจรรย์และอันตราย และจะต้องเรียนรู้ความหมายของความเมตตาและความเคารพในทุกก้าวย่าง ระหว่างทาง ตันได้รับความช่วยเหลือจากนกปรึกษาผู้ชาญฉลาด นกเล็กๆ สีสันสดใสที่พูดได้ ซึ่งบอกเล่าเรื่องราวของป่า และสอนให้ตันเข้าใจธรรมชาติอย่างลึกซึ้ง ตันรู้ว่าหากไม่ช่วยน้ำตกไว้ ธรรมชาติรอบๆ จะเสียหาย และชาวบ้านจะได้รับผลกระทบแสนสาหัส หลังจากที่ตันเริ่มเดินทางเข้าสู่ผืนป่าทึบ เสียงใบไม้กระทบกันอย่างนุ่มนวลและกลิ่นของดอกไม้ป่าลอยมาเบาๆ เขาได้พบกับสิ่งมีชีวิตที่น่าอัศจรรย์ สัตว์ป่าที่พูดได้ ตั้งแต่กระรอกน้อยที่โดดไปมาอย่างว่องไว จนถึงกวางผู้สง่างาม ทุกชีวิตในป่าต่างเล่าเรื่องราวความลับของธรรมชาติ และคอยเตือนตันให้ระวังภัยจากพายุที่ยังคงใกล้เข้ามาอย่างเงียบเชียว ตันต้องข้ามลำธารเย็นเฉียบ ไต่เขาที่ชันชวนท้าทาย และฝ่าหญ้าทึบที่เต็มไปด้วยหนามคม การได้ฟังคำสอนจากนกปรึกษาและสัตว์ต่างๆ ทำให้ตันเรียนรู้ว่า การรักและรักษาธรรมชาติไม่เพียงแต่ช่วยชีวิตมนุษย์ แต่ยังเป็นการตอบแทนความเมตตาที่ธรรมชาติมอบให้กับเราทุกคน ในขณะเดียวกัน ท่ามกลางแสงตะวันอ่อนๆ ที่ส่องผ่านยอดไม้เขียวชอุ่ม พืชวิเศษที่มีใบสีทองดวงตะวันเริ่มเรืองรอง อยู่ใกล้ๆ ใช้ความเอื้ออาทรและความอดทน ช่วยให้ตันสามารถเก็บเกี่ยวพืชนั้นมาได้สำเร็จ แต่ก่อนที่ตันจะกลับมาได้ พายุรุนแรงที่ซ่อนตัวอยู่ในเมฆก็ดำมืดทำให้ทุกอย่างกลับเลวร้าย น้ำตกที่กำลังรอการฟื้นฟู ถูกแดนจมด้วยโคลนและหนามหนากัดกร่อน พายุพัดแรงจนตันแทบเดินต่อไม่ไหว ความรู้สึกหวาดกลัวและความเศร้าเข้ากระหน่ำเมื่อเห็นน้ำตกร่วงโรยเริ่มแห้งเหือด แต่ในยามนั้นเอง นกปรึกษาผู้ชาญฉลาดเจื้อแจ้วปลอบใจ ตัน เจ้าต้องเชื่อในพลังแห่งหัวใจเมตตาของเจ้า น้ำตกและภูเขาตั่นเวียนต่างรอความรักจากเจ้า คำสอนของนกทำให้ตันตระหนักว่า ความกล้าและความเมตตาไม่ได้หมายถึงเพียงการต่อสู้กับพายุ แต่เป็นการร่วมมือกับธรรมชาติ ใช้ความรู้และความเข้าใจในการฟื้นฟู เมื่อตันน้อมนำความรักและเคารพในธรรมชาติ แตะพืชวิเศษ พืชนั้นเรืองแสงวูบวาบ และพ่นละอองประกายทองลงสู่แหล่งน้ำ น้ำตกเริ่มฟื้นคืนความสะอาดอีกครั้ง น้ำไหลลื่นและมีชีวิตเหมือนเคย ตันกลับมายังหมู่บ้านพร้อมพืชวิเศษในมือ เมื่อพืชได้สัมผัสใกล้น้ำตก ศักดิ์สิทธิ์แห่งภูเขาตั่นเวียนก็ค่อยๆ รุ่งโรจน์อีกครั้ง น้ำกระทบกับหินอย่างไพเราะสรรพสัตว์ต่างกลับมาวิ่งเล่นอย่างสนุกสนาน และชาวบ้านก็เฝ้าชื่นชมธรรมชาติที่กลายเป็นสุขสงบอีกครั้ง ทุกคนในหมู่บ้านได้เรียนรู้ว่าความเมตตาและการรักษาธรรมชาติ เปรียบเสมือนกุญแจที่เปิดประตูแห่งความสงบสุข และความสวยงามไม่รู้ลืม ทิเม่ นางฟ้าผู้พิทักษ์น้ำตก ยิ้มอย่างดีและกล่าวกับตันว่า เจ้าคือผู้พิทักษ์แห่งภูเขาตั่นเวียน ผู้ซึ่งนำความรักและการดูแลคืนสู่ธรรมชาติ จงทำหน้าที่นี้ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ และบอกเล่าเรื่องนี้แก่ผู้คนต่อไป ตันเก็บคำพูดนั้นไว้ในใจ โดยรู้ว่าการดูแลธรรมชาติไม่เคยสิ้นสุด แต่เป็นการเดินทางแห่งความหวังและความเมตตาที่ไม่มีวันหมดลง เรื่องราวของตันและนางฟ้าทิเม่ได้กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันในหมู่บ้าน พร้อมกับบทเรียนสำคัญว่า ความเมตตาและรักษาธรรมชาติจะนำมาซึ่งความสุขและความสวยงามไม่รู้ลืม และในค่ำคืนที่ดาวส่องประกายเหนือภูเขาตั่นเวียน น้ำตกก็ยังคงไหลรินด้วยความบริสุทธิ์ เสมือนเป็นการขอบคุณหัวใจดีของเด็กชายคนหนึ่ง และนางฟ้าผู้พิทักษ์ธรรมชาติแห่งแดนอันไกลโพ้น ตำนานนี้จึงจบลงด้วยความหวัง ความรัก และความมั่นคงในใจของทุกผู้คน